โอ้โหชื่อแม่งอันตรายจัดอ่ะนี่คือกูต้องซับมันปะเนี่ยไอฮิตคีบอลลี่เนี่ยหรือว่าไง
เฮียได้ไปกลางไปยังไม่พวกมันสว่างเกินเว้ย
ใจเย็นใจเย็นมึงไปกลางมึงไปกลางกูเล่นกลางไม่เป็นเลย
กูซับเองไอ้เต้ยมึงไปกลางไป ไม่ไม่ไม่กูไม่ไปมึงไปเล่นกลางใน
กูเล่นกลางไม่เป็นมึงไปเล่นเลย
กูไม่เล่นนะมันหนี
นู่นมันไปกลางละ
เราดิ่งวะแล้วเราเล่นเกมใหม่ไปเต้ยอยากให้เวทคิงมันแพ้อะ
ใจเย็นใจเย็นใจ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวกูกูลองเป็นมิกกี้ปะล่ะเอาไง
ได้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 
ได้เลยนะ
ทำเสียงให้เหมือนด้วย
ไปเล่นดีกว่า เอาไอ้สัตว์ไปมึงไปกลางไป
ได้เวลาเฉิดฉายของเอ็กซ์คลูซีฟแล้วเว้ย
กูมาละ
ไอ้เต้ยกูกำลังจะตาย
กูบอกกูไปฉี่ไอ้เหี้ยนี่
เชี่ยมิดเลนกูไปแล้ว
เวมึงมามันตายหมดแล้วไอ้เหี้ยเออ
กูไปฉี่กูก็บอกมึงอยู่
อึบไปก่อนดิ โอ้ยเหี้ย
กินยาร้อยว่ะเฮีย กูตายว่ะเพื่อน กัดกู
เว้ยว่าตรงกลางหายไปไหนวะ
มึงไม่ได้ซื้อเพื่อน
อ๋อเหรอ
เออ
<clears throat>
แย่เลย
เฮ้ย เป็นไงอะ โอ้ไอ้ไอ้ไอ้แมงนั้นนี่โคตรควายอะเจ๊
บนบน
ผมบอกเลยว่าแค่นี้ไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่น่าแรงไปปะวะ
ไม่รู้จะเล่นกลางทำเหี้ยอะไรถ้าถ้าอ่อนขนาดนี้
ยังไม่ใช่คน ทีบีไม่ก็ไม่ใช่คนบายแบ็กละ เกมอนิมอล
ไม่เล่นดีบีมันโดนเบรกคิงเหรอหรือมันโดนเจ๊
มันไม่ได้โดนเวทคิงมันโดนสเวน
โอเค เห็นปะ เราเราเราปัญหาเราอยู่ที่ซับสี่เว้ยคือไอ้เต้ยมันอ่อน ง่ายๆเลย มันเล่นคือมันไม่ค่อยทำอะไรเลยเว้ย
คิดถึงเต้ยจังเลยครับน้อยกว่าสามน้อยกว่าสามน้อยกว่าสาม
ไอ้เหี้ยแล้วซับห้าไม่หวานเนี่ยนะ ครับสวัสดีครับ แม่งรูด แข็งแล้วมั้งไอ้สัตว์รูดต้นไม้ขนาดนี้ ปึ๊บ
โอ้ เนี่ยนกฟ้า
โดนเสือกว่ะเจ๊ ไปกลัวอะไรอ่ะ
ปั๊มยาดิเฮ้ยปั๊มยา
เออ ด่าสัตว์
ปั๊มยารอดนะน่ะ
เป็นไงล่ะ
ยารอดนะน่ะ
อะไรอ่ะ
หูปากหูปากเล่นของมึงให้ดีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปั๊มยาปั๊มยาก็รอดแล้วเมื่อกี้ไม่ยอมกดเลยอ่ะ
หูปาก เก๊กอยู่เก๊กอยู่
แม่แล้วด่าแม่
อืม ตาย
ความแตกความแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวฮะกาย อี เอ แบบเยี่ยมแม่งว่ะ
ไปเลนอื่นแล้วไอ้เหี้ยใครอยู่ก็อยู่เลนนี้ มาแล้วคร
โอ้โดนลาดอีก
ับกำลังเสริมเบิ่มเบิ่ม
เซ็งเลยอย่างงี้
กำลังเสริมมาแล้วจ้า
เซ็งเลยดิฮะ
เออ
ความแตกแล้ว
เขาต้องเอาสตันป่าวะไม่ต้องใช่ไหม
ต้องอัพแล้ว
เชี่ยเจ๋แม่งตอนเล่นไก่เต้ยมีปะสแต็กอะถามจริง
If you were a millennial, I'd say wicked sick.
อ้าวอ้าว
อ้
บายแบ็ค
อ้าว
าวอ้าว
ไอ้เหี้ยผัดกันงอนผัดกัน
อ้าว
อ้
อ้าว
งอน
าว
ผัดกันงอน
อาเด
อ้าว
อาเด
โอ้ผัดกันงอน
อ้าวอ้าวอ้าว เกมผัวนี่
ผัดกันงอนเฉย ได้เร็วอย่างนี้เลยเหรอ
กูหลำ
มาดิเหี้ยโดนลุมอ่ะ โดนแบบนี้ก็โดนไอ้สัตว์
ตอนกูเล่นทำไมทีกูไม่มาอ่ะเจ๊
เออ เอาดิเวฟกู เวฟกูหรอ
อาเด
เวฟกูหรอ
นี
เวฟกูหร่อ
นี่นี่
Double kill.
โอ
เฮ้ย
ไม่เห็
้
มึงอะไรเนี่ย
นไม่เห็นไม่เห็น
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ไอ้เหี้ยสองตัวบาทไอ้สัส
ไม่เห็นไม่เห็น
รวยไม่พอไงทิมเบอร์อะ
เหี้ยแม่ง
เบรกกิ้งแบกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ไปคิงสิบสองนาทีเรเดียนอะ
เรเดียนแล้ว
สิบสองนาทีเรเดียน
เก่ง
เจ
อะ
สัตว์
ดีๆมันมันไม่ไหวหรอก
เอาดิเอาดิ แต่มันรอด ฮ
มันทำอะไรอ่ะ
ี
มันทำอะไรของมันอ่ะพี่บ้า เฮ้ยฟอส skill หนึ่งกูรอด
เออกูตายแทนอยู่แล้ว หวยเอ้ยตายแทนหมายัดแม่
นี่ไง
หมายังไม่ตาย
โอ้ยเฮียลูกกัมปนาท
กันไปแล้ว
เฮียมึงดูมันดิมันเดินมาน่ากลัวจัดอะเฮียน่ะ เวลหนึ่งแม่งออกบูธมาไล่ตีกูอะไอ้เฮียกูจนตาย
อย่างมึงเป็นไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยชิฟูอ่ะแพนด้าก็เป็นไม่ได้เหี้ย
อุ้ยมันด่าใครนี่
คืออะไรอะ
ชื่อมันไง
อ๋อมันจะเป็นชิฟูมันคนไทยนะ
มันจะเป็นชิฟู
แล้วชิฟูคืออะไรอะ
ชิฟูไงอาจารย์ของไอ้นั่นอะ
ชิ อาจารย์ของไอ้แพนด้าในกังฟูแพนด้า
เฮ้ย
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 คืออะไรอะ
มาด
เฮ้ยิ เมื่อกี้น้องรอเขาเดินขึ้นมาได้นะ
ไม่เดี๋ยวมันใบ้ไง ไอ้เต้กูโดนไอ้เต้กูโดนเล่นแล้วเต้
สมควรแล้ว ทำไมวันนี้ไปแต่ฟ้านั่นน่ะดิมันไปเจอใครเล่นมาวะทีวีไมดัสนะมึง อุ้ย อือ อือ อืม เฮ้ย
เออเออเออ เออเออ
โอ้
โหเวทคิงไม่มีอันตินี่หว่าไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยโคตรโง่เลย
เช็ค
ที่กูตายไอ้สัตว์ อุ้ยสวย สวย สวย สวย
ไงมึงจะเอากูด้วยเหรอไอ้สัตว์
สวย
ไอ้สัตว์เปลี่ยนของแม่งเลยดีกว่าอย่างนี้
สวยเจ๊สวย
ส่งไม่เอาเลยเหรอไอ้ข้างหน้าเมื่อกี้ทับหน้า ฝนตกแล้วเหงาจังจริง
ไอ้เต้มึงดูดูเลเวลเจ๊กับเลเวลกูดิเจ๊แม่งล้านกูหมด
จะเป็นสเวนซัพพอร์ตที่ลาช็อตได้เนาะ
ตันล้านตลอดอ่ะเห็นอยู่
ลาลาดเหรอ เอาดีเอาดี
โอ้แม่ง
ไม่โดนไม่โดน
พามาแต่ตีใส่กูเปรต
ของที่ถูกเคี้ยมากเลยว่ะ
อ้าวกูเดินผิดทางไง ไหลไง
หมดหมด
ให้สัญญาณปะให้สัญญาณปะ
จะมีบิงเหรอ
เฮ้ยเชี่ยแม่งรู้ตัว
ไม่ไหนวะ
เอ้ยเฮ้ยเมตาเฉย
เราน่าจะตายหาหมดอะ
ผมบอก
ว่าแล้ว
สวยมากเพื่อน
เจ็ดเลยไอ้เชี่ยเราไอ้บาสเนี่ยโคตรเอาอะ
เยลูบูแบบ พี่แม่งโคตรเอาอะ
ธรรมดาธรรมดาเจ๊ธรรมดาธรรมดา
A dominating performance. Mega kill.
โอ้ my
Impossible kill.
เดี๋ยวนะ เจมเบอร์ทอมันมันเล่นเวทคิงอยู่ป่าวะ
ทำไมวะ
ดูของมันดิ
เรเดียนไง
อะไรอ๋อเชี่ยทิมเบอร์มีเรเดียนด้วย
เจ็ด เอาเอา solo queue นะ solo queue ได้อย่างเงี้ย
โอ้
เจ๊ไปไหนต่อเจ๊
ไม่บิงว่ะเข้าทำไม่ทัน
ข้างบนนี้
กูมากูมาได้ดิ
ไปแล้ว
มันมันรู้ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยทิมเบอร์เขาต้องการอะไรน่ะ
แป๊บนึง กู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 โดนใบกูโดนใบวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ติดติดอาเคนเกิด
มากแทงได้ยาวๆเกาะเยอะ
Double kill.
อืม ให้ผมไปหาไหมมึงจะเซ็ตหยอกกันแล้วเหรอวะ
เอ้ยไปไปไป ตรงนั้นโมก
แป๊บนึง
มาแล้วตามนัด แม่งนัดไปไหนวะ
นี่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  นี่นี่นี่
ทิมเบอร์มา
นี่นี่
เออ
วู้ฮู้
เอาเอาทีวี ที่เหวอเลยทีวี
<laughs>
เออแล้วเองอย่างนี้แม่งมันเหรอเจ๊พรุ่งนี้มาอีกปะไอ้เต้แล้วเราก็นั่งถ่ายไอ้สองคนที่เหลือในทีมไปเต้
ฮิวแมนซู ที่อะสับวัยรุ่นเขาบอกฮิวแมนซูกูว่าเราแพ้ว่ะแบบเนี้ยเชื่อกูป่ะ <laughs> แน่นอนอ่ะ กูบอกเลยว่าแน่นอนอ่ะเราแพ้แน่นอน
มีรูนปะขอขอขอ
โอ้มันปั่นทีเดียวไปทิ้งตายห่าเลยวะ
ตายเลยแพ้ทาง
เบดคิงมันอ่อนมันไม่ยอมออกของดีๆ
ช่วยปะ
มันเล่นเวทคิงไม่ออกเวทเมลไอ้เหี้ยเล่นน้ำเหี้ยอะไรวะ
เบอร์ทิมเบอร์ได้ปะวะตายปะวะ
ตาย
ยิงกูดาวได้ได้ได้
กอง
อ่อน
ไอ้เหี้ยเวทคิงตายนะ เลือดเลือดเหลือสิบสี่
มันอยากชนะจัดเลยนะเว้ยมันอยากแบกนะเว้ยเงี้ยเงี้ย
ตายเลยครับตายเลยครับยัดปาก
สัตว์
เฮีย สกิลเพย์ แต่คิงมันเก่งอยู่ไม่ตายด้วย
ก็จริงก็จริง
ไอ้พวกอ่อนๆมันชอบเล่น carry กันวะ
แอคไง
เล่นออนเล่น carry ไม่เท่าไหร่เล่นแล้ว
เฮ้ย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 
เล่นแล้วแบกไม่ได้ด้วยประเด็นอ่ะ เล่นแต่มีอะไรก็ไม่รู้
เรียบร้อยครับปั่นคู่อย่างนี้ นะครับ ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
ตัดเย็ดเสียงไอ้
เรียบ แหม ปล่อยไปสัตว์
ล็อกขา
ล็อกตรงนี้ไอ้เหี้ย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วน้องเอก
ไม่กูล็อกไปหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
หมดแล้วเหมือนกันหมดแล้วเหมือนกันหมดแล้วเหมือนกัน รอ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  skill สองรอ skill สอง ไอ้ไก่มันเล่นเป็นป่าวะ
ไอ้เหี้ยมานาไม่พอ
อ๋อแค่นี้หาเรื่องตายอีก จะรอดไปได้ยังง่ายๆได้ยังไงวะ
อ่า มันไอ้เหี้ยนี่มากกว่าดิมันนะด
ฮะ
ิ เอาจัดเพื่อน
จริง
อยู่เฉยๆก็รอดแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยหาเรื่อง
ไอ้เหี้ยไก่มันตายอีกแล้วนะ
เอ้าเหี้ยไม่ตีต่อแหละเป็นเหี้ยแล้ววะ
มากูมา กูมากูมา
ตายอีกแล้วไก่
ปั่นลมชมวิวไป สวย เอา บึ้มเข้าไปปิดสกอร์ให้ครับพี่พี่
สวยมากน้องสวยมาก เฮ้ย
They're unstoppable?
ไอ้เหี้ยทีบียังไม่มัน immortal ได้ไงวะ
เอ้าเอ้าไม่วิ่งหนีวะ คืออะไรเนี่ยทำอะไรอ่ะ
บอกปะบอกปะ
Is the mon double kill.
เฮียไก่จ๋าได้มันฟรี
ดังนะโบ เอบุตา
เหี้ยไก่มันไม่สมควรได้ยังไม่มาว่ะเอาไงดี
เออด่ามันดิ
แต่เราเราเราควรได้ไง
ไอ้เหี้ยไม่เล่นก็เหมือนกัน ไอ้โอเค
เราควร
ไอ้ไม่ได้
เราควรได้หรือเปล่าเราเล่นดีอ่ะ
อ๋อลืมอ่ะ
สงสัยลืมปะ
รองเท้าเนี่ยมานานห้องสองนะเดี๋ยวจะไปเจอ
มาแล
ไม่ออก
้ว อื
โอ้ยเอแผ่นนี้มันมันเกินไปเว้ย
ม
บายสามบายสามบาย
สามบายสี่บายห้าบายกูไปก่อนละเอ้ย พีเตอร์อยากได้มาจัดไม่ใช่มันเนี่ยไก่มันกุ๊กกุ๊กอะ กี่บายวะ ไอ้เหี้ยไก่เล่นทำ combo ไม่เป็นแต่นี้มี combo ไก่แล้วเหรอวะเล่นกับใครบ้างเล่นกับเอกเล่นกับสองเอกอุ้ยโซโล่ไหวอะเจ๊
เออไก่มันทำคอมโบไม่เป็น
อุ้ย
ไอ้เจ๊พี่ไอ้
เหี้ยกูเห็นอะไรวะเมื่อกี้ ไอ้สัตว์
ไอ้กันเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
งานมางานมา
เจ๊คิดว่าไอ้เลเวลนั้นบูทหัวควยแล้วมันโหดมากเลยเหรอวะ
เมื่อกี้เป็นไงอ่ะได้ตีสองทีก็ตายเลยอ่ะ เอาแล้วเอาละ
อู้ เอา ยังไม่ทันหอนเลย
เอาแล้ว
ไปเพื่อน ทำให้โลกเห็น
เป็นแครี่แล้ว
มันเราไม่มี carry อะโหล
ดูดิลำลำลำอ่ะ
แครี่ไม่มีอะไรครับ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  หน่อยนี้
ดูด
หน่อย
โอ้มันิเก่งมากพี่โบ พี่โบ
มีแครี่หรอหน่อย
อืมกูสไลด์ตัวแบบสไลด์หนอน
โอ้ยชิปูโซกูชิปู
กูบอกกูแบก
กูหลอกมึงไอ้เจ๊เออ เฮียตัวตัวตัวแบบตัวแท้งเจอเฮียเอไปหวานทุกทุกตัวเลยวะแผ่นนี้ไม่ไหวเลย
เอาโดนเลยดิเฮ้ยก็
เอ้า
solo queue แล้วเมื่อกี้
เอาที่อะไร จบสักทีเหี้ยเกมผมป่วย
ไปไปไปต่อต่อต่อ
เออต่อต่อต่อ